Dead Rails update มาใหม่ เทศกาลไข่อีสเตอร์ กับ quest ใหม่ที่เราต้องหาไข่ทองคำทั้งหมด 6 ฟอง โดยแต่ละฟองจะแยกอยู่ตามละสถานที่ เริ่มจากค่ายทหารได้ไข่ทั้งหมด 2 ฟอง โรงงานไฟฟ้าได้ไข่ 1 ฟอง เหมืองได้ไข่ 1 ฟอง และสุดท้ายปราสาทแวมไพร์ได้ทั้งหมด 2 ฟอง รวมกันเป็นทั้งสิ้น 6 ฟอง และเมื่อเรารวบรวมไข่ทองคำครบทั้ง 6 ฟองแล้ว จะมีบอสตัวใหม่ปรากฏขึ้นมา เป็นบอสกระต่ายสุดโหดตัวสีขาว และ update ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะทาง Dead Rails ได้ update คลาสมาเพิ่มถึง 4 คลาส และมีอยู่ 1 คลาสที่ผมสนใจมากๆ นั่นก็คือสาย เนโครแมนเซอร์ นั่นเอง และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเคลียร์เกมนี้ด้วยสาย เนโครแมนเซอร์ กัน คือเอาตรงๆก็มาเบียวเป็นทรงจินวูนั่นแหละ มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถไปถึง 80,000 เมตร ด้วยสาย เนโครแมนเซอร์ ได้หรือไม่ เป็นกำลังใจช่วยผมด้วยการกดไลค์และกด Subscribe ให้ผม ถ้าใครไม่กดนะ พี่จะส่งทหารเงาพี่ไปถึงหน้าบ้านเลย พอเข้าเกมมาก็ขายทองเลยนะ step เดิมๆ ขายทองซื้อถ่านเติมเชื้อเพลิง แล้วก็ออกจากฐานของเราอะนะ แต่ขับได้ไม่ถึงไหนก็ขอแวะหน่อยละกัน เผื่อได้ของดีนะ บ้านสีฟ้า แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะลองสายเนโครแมนเซอร์ของผมเลยละกันนะ มันบอกว่าสายเนี่ย ถ้าเราใช้อาวุธระยะใกล้ใช่ปะโจมตีจนซอมบี้ตายเนี่ย มีโอกาส 25% ที่มันจะกลับมาเป็นทหารให้กับผม ซึ่งก็ฆ่าไป 3 ตัวไม่เห็นจะตื่นสักตัว และบ้านโคตรจะเกลือเลย โอ้โห เติมเชื้อเพลิงแล้วเดินทางกันต่อดีกว่านะ ไปยังไม่ถึงไหนเจอบ้านอีกแล้วแวะกันเหมือนเดิม แต่ที่พิเศษหน่อยก็คือบ้านหลังนี้มันมีไข่อะนะ ไอ้ไข่เนี่ยไม่ใช่ไข่ทองคำที่เราตามหานะ เป็นไข่ที่แบบเหมือน lucky block อะเอาไว้เปิดแล้วมันจะสุ่มแบบ monster 1ตัวมาเป็นสมุนของเราอะนะ ซึ่งนี่จังหวะนี้คือผมตีติดด้วยทุกคน นี่ผมปลุกทหารเงาได้ตัวหนึ่งโอ้โห โคตรภูมิใจ สายเนโครแมนเซอร์เนี่ยมันดีจริงๆ และถ้าตีตัวใหญ่ได้นะ ไม่อยากจะนึกภาพว่ามันจะโหดได้ขนาดไหน ไปกันต่อพอขับมาได้สักพักหนึ่งเราก็เจอกับหมู่บ้านร้างเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราจะบุกกันนะในช่วงเช้า ส่วนตอนนี้ก็อยู่ในรถไฟกันไปก่อนนะ แต่ด้วยความอ้องของผมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ผมคิดว่า เอ้ยมันกำลังจะเช้าแล้วแหละ ลงไปไฟเลยดีกว่า พอลงไปก็อย่างที่เห็นครับทุกคน สภาพนอนแอ้งแม้งเลยอะนะ <laughs> รอให้คุณกอยมาชุบเราอะนะ พอตื่นแล้วก็มาสู้กับซอมบี้ต่อเลย และผมก็ตีติดมาตัวหนึ่งอะนะ พร้อมกับรหัสที่เด้งออกมา และนี่เว้ยทุกคน โอ้ปืน รูปปั้นทองคำ ไข่ อุ้ยสาวน้อยกำลังตกอยู่ในอันตราย แบบนี้เนโครแมนเซอร์อย่างพี่ปล่อยพลาดไม่ได้ ต้องเข้าไปช่วย หลังจากช่วยสาวน้อยได้แล้ว เราก็มาเก็บไข่กันต่อนะ นี่เก็บให้หมดเลย ไอ้ไข่พวกนี้ถือว่าดีนะ เอาไว้ลุยหลังเกมได้สบายๆเลยนะ แล้วก็เอาของที่เราหาได้มาทั้งหมดเนี่ยเอามาติดกับรถไฟเพื่อที่จะเอาไปขาย บอกได้แต่คำเดียวครับว่ารวยมากๆ แล้วก็แน่นอนครับผมไม่พลาดที่จะเก็บศพซอมบี้เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะบอกเลยเนี่ยถ่านฟรีๆดีๆนี่เอง แล้วพอเก็บของเสร็จอะไรเสร็จ คุณกอยก็เรียกผมไปเอาปืนอะนะ ปืนกระบอกเล็กๆพร้อมกับกล่องกระสุนอีก2อัน พอเก็บปืนเสร็จผมก็เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ？
ไอหมากล้ามอันโฉดชั่วมันเข้ามาโจมตีผมอย่างไม่ทันระวังตัว ด้วยวีรกรรมอันแสนโหดร้ายของมัน มันก็โดนกรรมตามสนอง นี่ยิงซ้ำด้วยทีหนึ่ง เก็บของให้หมดขึ้นรถไฟแล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อ และตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ 10,000 เมตรเป็นที่เรียบร้อย เข้าสู่จุด checkpoint เอาของที่เราเตรียมมาทั้งหมดเอาไปขายทำเงิน ผมได้กลิ่นถึงความร่ำรวยโอ้โหสุลต่านคนใหม่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ไปซื้อปืนกันเลยนะทุกคน มาจัดมา1กระบอกให้พี่งามๆน้อง 75 บาท โอเคจัดไป พร้อมกับกระสุนอีกเต็มพิกัดเลย จัดมา โอ้โห จากสุลต่าน เข้าใกล้คำว่าบุคคลล้มละลายได้เลยนะเนี่ย <laughs> และด้วยสายของผมคือเนโครแมนเซอร์มันต้องตีระยะใกล้ใช่ปะซึ่งพวก damage มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยไปถอยดาบเล่มใหม่มา ใส่ถือแล้วก็แบบโอ้โหหล่อเท่มากๆเลยดีกว่าพวกขึ้นสนิมของผม ตอนแรกผมกะจะเอาพวกไปขาย แต่ทีเนี้ยมันขายไม่ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าไข่สีสันหลากสีอ่ะมันขายไม่ได้เว้ย เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะ ถ้าขายได้คงจะทำเงินได้ดีน่าดูและขับมาได้ไม่กี่ร้อยเมตร คุณกอยก็บอกให้ผมจอดด้วยสายตาอันเฉียบแหลมคมของเธอนั้น เธอได้ไปเห็นโรงนาที่จะมีรถลากแล้วก็ม้าฟรีให้อะนะ และด้วยที่มันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเหมืองอะนะ ผมก็เลยจะรอจนเช้าแล้วก็ไปบุกอีกทีนึง เพราะว่าถ้าไปบุกตอนกลางคืนอะไม่น่าจะรอดนะ และนี่ผมตี summon มาได้ตัวหนึ่งโอ้โหเฟี้ยวๆเลย เอาไว้เฝ้ารถไฟพี่ จังหวะนี้พี่เข้าไปลุยเลยนะ กับสถานที่หมู่บ้านสเตอร์ลิงหมู่บ้านเหมืองนั่นเอง และแน่นอนครับผมไม่พลาดที่จะเก็บเงินแดงอะนะ บอกเลยอันเนี้ยสำคัญมากพอเก็บของเรียบร้อยก็มาจุดระเบิดหน้าเหมือง ตามด้วยเคลียร์ซอมบี้และมอนทั้งหมดที่อยู่ในเหมืองกว่าจะผ่านกันมาได้เนี่ยเล่นยันว่างบอกเลย ต้องผ่านคืนนึงไปด้วยโอ้โหบอกเลยแบบโหดๆอะดีนะไอหมากล้าไม่มาพอเช้าแล้วผมก็เดินออกตามหา TNT อะนะ ซึ่งตอนแรกก็ลืมเก็บไปด้วยแหละก็เลยเดินมาหา แต่ทีนี้เสียงอะไรไม่รู้วิ่ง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 ผมก็เลยมาดูแล้วก็จะเก็บไอ้ป้ายเขียวด้วย แต่ทีนี้ผมดันเจอนี่เว้ยไข่ทองคำใบแรกของเรา2คนนะ นี่ก็ให้เด็กเดินงานเก็บไปนะ ส่วนเราก็ยืนชิวๆไป <laughs> ไปน้องไปอย่าเรื่องมากนะ ไม่งั้นจริงนะพี่ยิงนะ บอกไว้ก่อน พอเสร็จแล้วก็มาจุดระเบิดเหมืองกันต่อนะ เพื่อที่จะเอาหน้ากากทองคำโดยเทคนิคก็คือใช้ก้อนอะไรก็ได้มาแทนตำแหน่งของหน้ากาก ไม่งั้นกลไกมันจะทำงานนะ ไอหมากล้ามจะวิ่งมาเป็นฝูงเลย ซึ่งตอนแรกเราก็โดนยำกันเละ แต่ทีนี้แบบด้วยประสบการณ์ของพี่ พี่ก็เลยรู้ว่ากลไกของมันทำงานยังไง ที่จริงก็ไปดู TikTok มาแหละ นี่นะทุกคนเดินเข้ามาตรงมันจะเป็นลังไม้อะวางเอาไว้ 3 อันใช่ปะพอเข้ามาแล้วอะก็เอาแผ่นศิลาทั้ง 4 อันอะมาวางบนแท่นนะแล้วประตูก็จะเปิดบอกเลยจังหวะเนี้ยแรงลงรัวๆแต่ด้วยที่คุณกอยเขาอยากเล่นดาบเขียวบ้างจะได้ช่วยกัน summon ผมก็เลยชวดดาบเล่มเขียวไปเลยกะจะเอามาใช้แบบเพิ่มโอกาสในการ summon สักหน่อยแบบตีสัก 50% อะไรเงี้ยครึ่งต่อครึ่งเลยแต่คุณกอยเขาอยากเล่นก็อ่ะไม่เป็นไรให้เขาไปนะราชาเงาอย่างพี่ไม่พึ่งของแบบนั้นอยู่แล้วรถไฟที่รักจ๋าพี่กลับมาแล้ว โอ้กลับมาก็มืดเลย <laughs> โอเคนะเดินทางกันต่อนะยาวๆเลยจังหวะนี้แล้วก็แวะหมู่บ้านกันสักนิดหน่อยถือโอกาสนี้ทดสอบดาบเล่มใหม่ของผมเลยว่ามันจะแรงขนาดไหนและด้วยความสามารถของสายเนโครแมนเซอร์ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะคือมันสามารถสุ่มซอมบี้ที่เราตีไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซอมบี้ตัวใหญ่มันจะเป็นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกับซอมบี้ตัวเล็กนะเนี่ยพอผมตีปุ๊บได้ซอมบี้ชุดเกราะมาเฉยเลยโคตรเท่อะพอเคลียร์ของในหมู่บ้านครบแล้วเก็บมาหมดทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะเอาไปขายแต่ก่อนที่จะเดินทางจู่ๆผมก็เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมันช่างน่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าฉงนใจและทำให้ผมงงงวยเป็นอย่างมากว่าซอมบี้ไปตีม้าทำไม เฮ้ยมันคลั่งอะไรของมันวะน่ะไปกัดม้าตายเฉยเลย <laughs> พอจบกับเหตุการณ์ประหลาดๆแล้วก็มุ่งหน้าสู่ 20,000 เมตรเป็นที่เรียบร้อยจุด checkpoint ที่ 2 ของเราพอขายของช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะไม่รอเลยจังหวะนี้ทำเวลามากแต่ขับมาได้ไม่ไกลเว้ยทุกคนผมเจอฝูงคาร์บอยเป็นฝูงเลยและจังหวะนี้มันมืดพอดีผมก็เลยคิดว่าจะรอเคลียร์ซอมบี้แล้วค่อยไปจัดการกับพวกคาร์บอยนะพวกกลุ่มโจรคาร์บอยแต่ทีเนี้ยผมตีซอมบี้ใหญ่ได้ตัวหนึ่งเว้ย มันก็วิ่งเข้าไปหากลุ่มโจรแบบชายชาติผู้กล้าหาญและทีเนี้ยเราเห็นทหารเงาวิ่งไปแล้วอ่ะเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ เราก็วิ่งใส่ไปด้วยเลยไป ไปไป โจมตี ยิงยิงยิงนี่เนี่ย พอจัดการเสร็จก็เก็บศพเอาไปทำเงินต่อ <laughs> ไอ้พวกนี้ขายดีอยู่พอสมควรเลยนะไอ้พวกโจรเนี่ยราคาดีมากๆพี่ละอย่างชอบเลยและระหว่างทางนะเราก็ได้มาบุกหมู่บ้านซอมบี้กันต่อนะ และเมื่อฟาร์มจนพอใจแล้วเราก็เดินทางกันต่อโอ้ยว่าแต่เอ็งเข้ามาได้ไงวะเนี่ย นี่กูยิงแม่มเลย <laughs> ฮ่าเสร็จเพ่น้องทานฟรีป้าเดินทางกันต่อและขับมาได้ไม่ไกลนักเราก็เจอกับโรงงานไฟฟ้าหรือภาษาอังกฤษคือ Tesla Lab นั่นเองนะตรงนี้ก็จะมีไข่ทองคำอีกหนึ่งฟองซึ่งเราก็จอดเลยจอดเลยจอดซึ่งตอนนี้เรายังลงไปไม่ได้นะเพราะว่าเป็นพระจันทร์สีเลือดถ้าลงไปเนี่ยอันตรายมากๆเนี่ยไอ้แวมไพร์มันจ้องจะตุ๋ยพี่อยู่ซึ่งถ้าพี่ออกไปละเพ่ไม่น่ารอดแน่นอนก็เลยจะรอจนเช้าอ่ะนะพอเช้าแล้วก็หิ้วพวกแวมไพร์เนี่ยมาแปะตามรถเลยเอาไว้ขายบอกเลยเงินดีมากๆแวะแต่งรถไฟกันสักเล็กน้อยต่อด้วยเดินทางเข้าสู่โรงงานไฟฟ้ากันเลยเดี๋ยวเราจะมาเก็บไข่ทองคำกันก่อนเลยนะนี่ไข่ทองคำจะซ่อนอยู่ใต้ที่ประกอบบอสนะ จากนั้นก็ประกอบบอสแล้วก็เปิดเครื่อง ตามด้วยจัดการซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ซึ่งสายเนโครแมนเซอร์พี่ก็ยืนตีชิวๆอย่างนี้เลยนะแล้วมันก็วิ่งไล่กัดกันไปมั่วซั่วไปหมดไม่รู้ตัวไหนพวกเราตัวไหนพวกมันคือมันมั่วอีลุงตุงนางไปหมดแล้วเราก็เคลียร์ได้สำเร็จตามด้วยเก็บปืนไฟฟ้ามาซึ่งรอบนี้พี่เล่นเองนะปืนไฟฟ้าพอเก็บปืนแล้วก็เก็บของเรียบร้อยเราก็มุ่งหน้าสู่ 30,000 เมตรเป็นที่เรียบร้อยนะเข้าสู่จุด checkpoint ที่ 3 ของเราไหนดูสิของที่เราจะขายมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมีซอมบี้เพียบเลยแล้วก็ของที่ได้มาจากหมู่บ้านนะบอกเลยรวยๆพอขายของเสร็จผมก็มาซื้อชุดเกราะเพิ่มเลยนี่เอาไว้ใส่ ตามด้วยน้ำมันงูผ้าพันแผลแล้วก็กระสุนอีกสักหนึ่งชุด บอกเลยพร้อมมากออกมาได้ไม่ไกลนักก็เจอกับเหตุการณ์ชลมุนอย่างแรกเลยคืออยู่ๆกลุ่มคาร์บอยอันโฉดชั่วก็มาโจมตีรถของพี่พวกเราก็เลยจัดการมันได้แบบ easy easy เลยมันไม่ได้เก่งกับเราแล้วนะตอนเนี้ยและเหตุการณ์ที่สองก็คือพี่กอยน่ะ ได้เอาหน้ากากไปใส่ม้า ทำให้เราต้องฆ่าม้า พอฆ่าม้าเสร็จ ก็เอาหน้ากากไปแปะโจรอีกโอ้ชลมุนจริงๆต้องฆ่าโจรแต่ทีเนี้ยหน้ากากมันหลุดลงไปเว้ยแล้วมันหายเลยมันทะลุแมปหายไปเลยตอนแรกคิดว่าบั๊กเว้ยมันอาจจะติดอยู่แถวแถวรถไฟแต่ทีนี้คือ หายจริงนั่นแหละแต่อย่าไปเสียดายเลยมันก็แค่หน้ากากสีเขียวไม่น่าใช้เท่าไหร่ แต่ รถไฟไม่รอพี่แล้วอ่ะตอนเนี้ย แวะมาขุดแร่กันสักหน่อยนะคือคุณกอยเนี่ยได้ไปซื้อ pickaxe มานะก็เลยอยากจะลองใช้สักหน่อยแต่ขุดมาแล้วเหมือนคิดว่าน่าจะไม่คุ้มนะเพราะได้เป็นเศษเล็กๆก็เอาไปแค่นี้แหละพอขับมาได้อีกไม่ไกลนะเราก็เจอกับปราสาทนะจุดนี้จะได้ไข่ทั้งหมด2ฟองด้วยกันเลยนะคือคุ้มมากเลยแถมของข้างในก็โคตรที่จะเยอะบอกเลยฟาร์มที่นี่ทีนี่แบบอิ่มยาวๆอ่ะ คือฟาร์มที่นี่ปุ๊บแล้วยิงยาวได้เลยนะ ไม่ต้องแวะที่ไหนแล้วอ่ะ และนั่นอ่ะ จุด checkpoint อยู่ข้างหน้าเอง โคตรจะใกล้ บอกเลยถ้าเราตายไปคนหนึ่งนี่ก็ขับรถเข้าสู่ safe zone สบายๆเลยนะ แล้วก็ค่อยกลับมาบุกใหม่ก็ยังได้นะ แต่ทีนี้เราบุกกันเลยไงประเด็นน่ะ บุกเลยด้วยความห้าวหาญมันคงไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นกันหรอก แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยที่ว่า สารรูปนี่ดูไม่ได้เลย <laughs> ไม่น่าห้าวเลยทุกคนนะ แต่สุดท้ายด้วยการที่เราสองคนร่วมมือร่วมแรงใจ บุกฝ่าฟันปราสาทนี้ไปด้วยกัน ก็ทำให้เราเคลียร์ได้สำเร็จ และก็เหลือหน้าที่อย่างเดียวคือต้องเก็บของแล้วตอนนี้ ก็เอามากองกองกันไว้ก่อนละกัน และด้วยของที่นี่คือแบบมันเยอะมากๆ เราใช้เวลาทั้งหมด 2 วันด้วยกันในการขนของทั้งหมดจากที่นี่ขึ้นรถไฟของเรา คือของมันเยอะจริงเว้ยเนี่ยดูดิกระสุนเอยยาเอยทองเงินแดงโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ กระเป๋าแค่10ช่องมันจะไปเก็บได้ไงวะ แน่นอนเราก็ต้องไปเอารถลากมาสิ อุตส่าห์ได้มาทั้งทีจะทิ้งไว้อย่างนั้นมันก็ยังไงยังไงอยู่อะนะ ก็เลยเอามาใช้ประโยชน์สักหน่อย นี่เลยครับทุกคนพอเอามาแล้วก็เอาซอมบี้และเอาของทุกอย่างนี่เอาไปแปะเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะเก็บของเพลินกันไปหน่อยนะมืดซะก่อนและเป็นแบบคืนที่ไอหมาก้ามมาบุกซะด้วย จึงทำให้พี่กอยมาคิดอุ๋งอุ๋งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นผมก็ทำในสิ่งที่แมนที่สุดในชีวิตของผมนั่นก็คือวิ่งกลับไปซ่อนอยู่ที่รถไฟนั่นเอง <laughs> โคตรแมนเลยเรา แต่ถ้าเราตายไปอีกคนนึงเนี่ยคือเกมจบเลยนะเราการเดินทางครั้งนี้ของเราอาจจะสูญเปล่าได้ เพราะฉะนั้นผมต้องรอดไปทุกคน พอเช้าแล้วเหตุการณ์ก็สงบสุขขึ้นเยอะเลยนะเราก็มาทำตามหน้าที่นะคือชุบพี่กอยแล้วก็เอาของเนี่ยกลับขึ้นรถกันต่อเลยอะนะ ก็ลากมันไปทั้งอย่างนั้นแหละ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไปลากไปยาวๆ พอลากเอามาเสร็จก็เอามาแปะอย่างนี้เลย <laughs> แล้วก็มุ่งหน้าสู่ 40,000 เมตร จุด checkpoint ที่ 4 ของเรา แต่ดูเหมือนว่าไอ้รถไฟของเรามันจะอืดไปหน่อยนะ คือแบบโคตรช้าเลยทำไมไม่รู้เว้ยอยู่ดีๆมันก็ช้า และตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาสู่ 40,000 เมตรเป็นที่เรียบร้อยกับจุด checkpoint ของเรา จุดที่เท่าไหร่แล้ววะ นั่นแหละนับกันเอาเองละกันผมขี้เกียจนับละโอ้โหแล้วดูของที่ต้องขายดิพลุงพลังเต็มไปหมด เห็นแล้วเข่านี่ทรุดเลย <laughs> โอ้งานนี้ไม่ง่ายแน่นอน น่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยนะ คือสรุปง่ายๆก็เอาเป็นว่าผมขายของตุนน้ำยา ตุนกระสุน ตุนข้าวของต่างๆ ตามด้วยตกแต่งรถไฟเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ดูเท่อยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยโอ้โห ติดไฟให้รถแล้วก็ติดลวดเข้าไป เติมเชื้อเพลิงให้พร้อมและออกมุ่งหน้าสู่ 50,000 เมตร update กันหน่อยนะ คือตอนนี้เราขาดไข่ทองคำอยู่ทั้งหมด 2 ฟองด้วยกัน ซึ่งเหลืออีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะต้องไปอะนะ นั่นก็คือค่ายโจร ถ้าเจอทีนี่ภารกิจเราค่อนข้างที่จะสำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจเลย ส่วนตอนนี้เราขอแวะกันนิดหน่อย เพื่อที่จะตกแต่งรถไฟให้มันดูเท่มากยิ่งขึ้นนี่ตกแต่งทีแบบ โอ้ทำไมเราอัจฉริยะได้ขนาดนี้กับการตกแต่งรถไฟแบบสุดหล่อเท่ของเรา <laughs> ไม่ได้อวยเลยจริงๆ ออกเดินทางกันต่อจนมาถึงค่ายทหารเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งค่ายนี้จะมีไข่ทองคำทั้งหมด 2 ฟองเลยนะ และนี่ฟองที่ 1 มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงห้องน้ำอ่ะนะ มันจะยัดเอาไว้อยู่ในชักโครกไม้อ่ะ ส่วนอีกฟองนึงแล้วก็มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ หากันดูเอา ผมไม่ได้เก็บ เพราะว่าเด็กเดินงานผมทำหน้าที่เก็บไปแล้วนะ แล้วตอนนี้เราก็เอากุญแจทองมาเปิดห้องแล้วก็เก็บเงินแดงเก็บปืนใหญ่กันเลย และทีนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ 80,000 เมตรกันเลย เพราะว่าเราจะไปจบเกมนี้กันแล้ว พอเข้ามาก็เจอการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆ เขาสาดกระสุนที่แสนเร่าร้อนใส่เราอย่างเมามัน แต่ด้วยสายเนโครแมนเซอร์ทำให้พี่ปลุกโจรมาได้1ตัว แล้วก็อีก1ตัวจากคุณ KALA-KLOY ตอนนี้เราพร้อมที่จะปิดเกมมากๆแล้ว เราจึงทำการเปิดท้ายรถไฟและก็เซตของที่จะเตรียมยิงบอสกันแบบกระหน่ำ summer sale กันเลยอะนะ นี่นะครับทุกคนพอเซตของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็อยากลองที่จะเล่น bug กันบ้างนะ เป็น bug แฮร์รี่พอตเตอร์ คือไอ้ bug เนี่ยมันจะต้องเอารถเข็นน่ะมาบวกกับเก้าอี้เว้ยทุกคน แล้วก็ไปนั่งบนเก้าอี้นะ ตามด้วยยกรถเข็นน่ะขึ้นฟ้ามันก็จะเหินได้แบบนี้เลยเว้ยทุกคน สนุกบอกเลย ส่วนวิธีจอดมันก็ไม่รู้วิธีจอดอ่ะ ก็จอดแบบนี้กันเลย หัวทิ่มกันเลย <laughs> เอาล่ะสำหรับใครที่งงนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบวิธีการบินแบบแฮร์รี่พอตเตอร์แบบรายละเอียดเลย คือคุณจะต้องมี รถราง1อันนะ ตามด้วยเก้าอี้1อัน วางเก้าอี้ไว้บนรถรางใช่ไหม วางไว้บนรถราง จากนั้นก็ขึ้นไปนั่ง แล้วก็ เอาเมาส์ไปชี้ใส่ รถรางใช่ไหม แล้วก็ คลิกแล้วก็ดึงหน้าขึ้นอย่างนี้เลย มันก็จะทำการบินขึ้นไปให้คุณนะ พอสนุกกับบัคแฮร์รี่พอตเตอร์เสร็จแล้ว แล้วก็เราพร้อมที่จะลุยกับบอสละ มา เรามาลุยกับบอสกระต่ายกันเลยดีกว่า ส่งทหารเงาหมาน้อยออกไป ตามด้วยกลาดกระสุนยิง บอสกระต่ายอย่างเมามันที่สุดในชีวิตของผม โห ตัวมันเบิ่มมากเลยอ่ะทุกคน ดูดิ มันเตะหมากล้ามผมปิวเลยอ่ะ <laughs> มันเตะหมากล้ามผมเป็นของเล่นเลยตอนนี้ โอ้ปิวไปแล้ว <laughs> นี่มันต้องเจอระเบิดไฟพี่หน่อย โอ้ตัวดำเมี่ยมเลย ขอขึ้นปืนแล้วก็มายิงมันต่อกันเลยละกันนะเราจะการยิงจนมันตายเลยจังหวะนี้ คือเลือดมันเยอะสุดๆไปเลยอ่ะใช้กระสุนทีลัง2ลังอ่ะ3ลัง4ลังเลยมั้ง และเรียบร้อยครับ พี่ปราบบอสกระต่ายสุดโหดของแมป Dead Rails ได้แล้ว เรียบร้อยทุกคนบอสกระต่ายตัวใหญ่ก็ไม่ได้ขนามือพี่ขนาดนั้น ไปรับรางวัลใหม่กันเลยกับคลาสที่มีชื่อว่า Easter Linker โอ้โห นี่ชื่อคลาสใหม่นะ เป็นหัวไข่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้ใส่แล้วดูตลกมากเลยอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่ดูคลิปผมจนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยไปแล้ว bye